มื้อนี้สิไปออม ลำกระพุกพี่น้องไปกันเลย มักง่ายพี่น้องลำกระพุกเนาะทำที่คั้น มันคันนะพี่น้อง คั้นได้ ก็ต้องระมัดระวังปอกใส่ถุงมือ แต่ว่ากินแซ่บ ปอกไปตะย่านพี่น้องปอกนะ ออกไปได้หลายโลดเพราะมันยังมันยังหลายอยู่ อันนี้ล่างอ่อนๆในตัดเอาในทางมานะพี่น้องนี่ เขาก็สินั่งเงือลมยันนั่น ใต้ลมนะครับคุณมันผัดไปพูด ตัดเป็นทอนตัดเป็น ตัดเป็นทอนทั้งนี้ อันนั้นเอิ้นทอน แนวขั้นแนวแนวขั้นแนวเสบขยะพี่น้อง คือกับข้าวกกอะไรเนาะ กอยนั่นแหละกอยนั่นก็ขั้นนะพี่น้อง ที่เฮาเห็ด เห็ดเห็ดเห็ดถือมันก็กินได้กอยนะ อันนี้ก็ขั้น หนักหนักหนัก อันนี้ก็ขั้นคือกับกอยนะพี่น้องเอ้ย อืม หั่น ตัดครึ่งครับพอยัง ยังมันนั่นโดดมือ โอ้ยถือถุงแล้ว คันพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้องอ้ายหลุดเลย คือสิไปนวดแล้วบ่เฮ้ย ไปต้มไปแกงเลย น้ำก็เดือดแล้ว หนึ่งก้อน แล้วก็เอาลงหม้อเลยพี่น้องหม้อขดเลย มือยุบเลย บ่คันดอก โอ้ยน้ำก็พอน้ำแล้วนี่ เต็มหม้อละ ผุดเลยพี่น้องเต็มหม้ออะยะเลย โอ้ แล้วก็มาตำข้าวเบื่อนะพี่น้องเนาะ เลนออกเลนเข้าอยู่ไปส่งห้านกาแฟผักพริกสามหน่วย ข้าวเบื่อ ยานาง ยานางพี่น้องว่าธรรมดานี่แหละ ใบยานาง ให้เอิ้นให้เอิ้นเพรมา ยังบ่จืดอยู่พี่น้อง ถ้ามันจืดก่อน ถ้าจักสิเอาอันข้าวเบื่ออ่าเครื่องปรุงใส่นะพี่น้องเนาะ จับเลยใส่ข้าวเบื่อพี่น้องตามแล้ว เติมน้ำจักหน่อย ต่อไปก็ปรุงพี่น้อง ปรุงเลย ใส่ปลาแดก จองหนึ่งสองจอง เอาเบิดซะเบิดพอดี เบิดแล้ว ใช่เลย ใส่เป็นนัวไปเลยพี่น้อง บวงหนึ่ง บวงน้อยหนึ่ง ใส่เกลือจักหน่อย จักหน่อยจังซีมพี่น้อง จักหน่อยจังซีมเบิ่งเนาะ ซีมซีม ซีมเบิ่งพี่น้อง อืมแซ่บแต่คือแกงหน่อไม้ใช่ไหม แกงล่ำกระพุก แกงออมล่ำกระพุกพี่น้องแซ่บๆ โอ๊ยโอ๊ย เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง สบายดีสวัสดี ได้อะไรพี่น้อง คักคัก คือแกงหน่อไม้พี่น้องออกหวานๆ ใส่มือด้วยคอยคอยยามบักคำ เพราะ ก็คือออมบอนนะพี่น้อง ทางโทษแต่ห้ามบ่มีหน่อไม้ใส่ เอาสดๆเลย โอ้แมงวันเขาอยากบัดคำเด้อ คือว่าเบรกให้แมงวันนี่ยังนำมาอยู่เนาะ แมงวันเลยแมงวันแมงวัน คักขนาดพี่น้อง แกงลำกระปุก ถ้าวาน ถ้าเราบ่ต้มมันสิคันพี่น้อง ก็กินยากจักหน่อยเด้อ มันนั่นร้อน อ้าว ร้อนพี่น้อง มันอมน้ำมันเป็นน้ำอันโอ๊ยแมงวันนะ อิหยัง ผ้าดังบ่ ขออนุญาตเด้อแซ่บคันร้อน อืม อืม มึงตักให้แมงวันตอมก่อน อ้าว มันอยากขึ้นมาหากู ค่อยคัดดิ มันร้อน เสียผักร้อน อย่าว่าพี่น้องกินแล้วคันคอนั่น ถ้าว่าบ่เห็นลงคลิปแสดงว่าคันคอเด้อ ตอนนี้กำลังมืดฝนมาพี่น้อง อืม หิวข้าวแห้งอยู่ พอมื้อเช้าตอนนั้นไปหาเรากินข้าวได้เดียว อืม อ้าว ข้าวซะบ่แลนแท้ ขออนุญาตบาดคำ ร้อน ร้อนหนักแซ่บ ตอนเที่ยง ปกติเขาเจ้าแกงใส่หน่อไม้แต่นางเอามาแกงอัน อ่อมอย่างเดียวเลย อืม ตัวมันเละสิฮ้อน เอาตัวเป็นตอนนี่บ่ฮ้อนพี่น้องมัน นี่ตัวนี้บ่ฮ้อน อืมแมงวัน มีคลิปหนึ่ง เอฟ ซี ว่า <laughs> ขออนุญาตเด้อเปิดนาตาลีน่ะมีแต่ไรแต่แมงวันกับไก่ไก่ มันดอกมะนาวสิล่ะพี่น้องเอ้ย ใช่ก็มีแต่แมงวันยามแมงวัน อืม แซ่บ ลืมบอกรสชาติออกหวานๆ หวานๆหอมๆพี่น้องจะคืออั่นคือหน่อไม้นางขาวนี่แหละ ออกนุ่มๆอา ก็คือลำอีลอกแหละพี่น้อง เห็นชาวนิงอันเมืองอุบลเพิ่นแกงแล้ว ลงในอ่าอ่าในคลิปเรียวเพิ่นพี่น้อง ก็คือสิแซ่บคือกันนี่แหละ อื้อฮือ ลืมบอก เอฟ ซี ให้เอิ้นกินข้าวนำ มาเด้อบ่าวดอน มาเด้ออันสาวนิง สาวนิงคนอุบลบ่าวดอนคนสกลนครบ่ แล้วก็ น้องหญิงจักเพิ่นอยู่ไสแล้วก็สาวหอมแดงที่เรารู้จักชื่อเพิ่นนะพี่น้องที่บ่จักชื่อก็เอิ้นคือกันผู้นั้นผู้นั้นผู้นั้นเอิ้นคือกันเด้อ กับอัน อัน อิหยังเนาะผู้หนึ่ง ลืมชื่อแล้วเพิ่นเป็นผู้ชายดอก เพิ่นอยู่ในร้อยเอ็ดนี่นะจักชื่อเพิ่นจั่งใดลืมแล้ว แล้วก็คอมเมนต์ดีอยู่ เพิ่นก็ตั้งช่อง YouTube คือกัน มาเด้อ มาเด้อผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาก็มาคือกันนั่นแหละบ่นางบ่จักชื่อเอิ้นคือกันเบิด อืม น้องกี้ มาเด้อมาเด้อ กะบ้านสะทุกหม้องทุกบ่อนล่ะพี่น้องกินนำกันเด้อมาเด้อ บ้านสะเลยเด้อป๊าแมงวัน จนสิเบิดจนอัน จั่งได้เอิ้นเนาะลืม เพิ่นบอก เอฟ ซี เพิ่นน่ะเอิ้นกินข้าวแหน่อันนาตาลีก็เลยเอิ้นรวมเบิดเลยเนาะ กินมันก็คือบ่แซ่บบ่นัวพี่น้องมันฮ้อน ว่านี่มันอมความฮ้อนเด้ แต่แล้วพี่น้องคลิปหน้าพบใหม่สบายดีสวัสดีค่ะ